ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับอยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับประจำวันที่ 15 นะครับเมษายนนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะก็จะมีตู้ใหม่นะครับเข้ามาอยู่1ตู้เนาะก็เป็นตู้น่าจะเป็นตู้สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตู้ One April Fool Day นะครับหรือว่าตู้โรงเรียนนั่นเองนะครับนะแล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือจะเป็น Dungeon Rank อีกแล้วนะครับถามว่าทำไม Dungeon Rank นี่คือมันมาเยอะจังเลย อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำไม Dungeon Rank เนี่ยคือทำไม คุณบันไดเขาถึง เอามาเยอะจังเลยนะครับนะก็ rank เดือนนี้นะครับมี2 rank นั่นเองนะครับโอ้โหแม่งโคตรเหนื่อยเลยเนาะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเรามาดูที่ตู้ใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าตู้ใหม่เนี่ยนะครับ skill จะน่าสนใจแค่ไหนนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูที่สายกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็สายนะครับ UGO นะครับก็จะเป็นดาบคู่ธาตุมืดนั่นเองเนาะคิริโตะนะครับก็จะเป็นปืนกลนะครับธาตุมืดนะครับถามว่าทำไมโตะถึงต้องเป็นปืนกลครับ ท่านผู้ชมสังเกตที่อาซึนะนะครับ อาซึนะเป็นซันไนใช่ไหมครับ คิริโตะเลยต้องเป็นปืนกลนะครับโอเคนะก็เหตุผลน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับถามว่า เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมถามว่าทำไม UGO ถึงไม่เป็นซันไนบ้างล่ะ ไม่รู้สิท่านผู้ชม <laughs> เนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของตู้ใหม่กันเลยดีกว่าเนาะนะครับว่า skill เนี่ยนะครับมันจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับก็ skill นะครับก็เมื่อทำการใช้ skill นะครับจะมีลดเกราะฝั่งตรงข้ามนะครับคูณ2นั่นเองเนาะแล้วก็มี skill พิเศษด้วย skill พิเศษอันเนี้ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับนึกถึงตู้ของตู้ที่เป็นโตะในร่างอนิเมะนะครับที่จะมาในอนาคตนะครับก็คือ skill เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนตู้นั้นเลยนะครับที่ rate มันออกยากๆเนาะนะครับก็คือ skill พิเศษก็คือทุกๆครั้งที่ตัวละครธาตุมืดนะครับใช้ skill ulti เนาะค่าความเสียหายของ skill ulti ของตู้นี้นะครับจะแรงขึ้นนะครับรวมถึงการโจมตีปกตินะครับแล้วก็การโจมตีเอา mana ด้วยนะครับนะโอเคนะลิงก์ก็เป็นลิงก์โจมตีนะครับการสถานะก็จะเป็นการตาบอดนะครับอัพเลเวล100นะครับจะมีเกราะ barrier ให้กับตัวเอง1ชั้นนะครับแล้วก็มี heal นะครับให้กับตัวเองนั่นเองเนาะก็ตู้นี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเป็นตู้ที่ดีมากๆนะครับเป็นตู้ที่แบบว่าเรียกว่าดีมากเลยนะครับสำหรับตู้นี้เนาะก็ใครที่กำลังหาตัวธาตุมืดดีๆอยู่นะครับก็สามารถเปิดตู้นี้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตู้นี้คือผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่านะครับถ้าหลุด rate อีกอะ คงต้องมีการด่าทอนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตู้ตัวไหลธาตุเนี่ยคือ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะท่านผู้ชม <laughs> คือ ผมเนี่ยด่ายับเลย <laughs> นะท่านผู้ชมครับคือมันหลุด rate แบบว่ายับยับเลยนะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถามว่าตู้นี้น่าเปิดหาไหมก็น่าเปิดหานะครับเป็นตู้ที่ดีมากนะครับสำหรับตู้นี้นะครับคือ1นะครับมันมีลดกรอบคูณ2นะครับก็ตู้นี้สามารถใช้แทนโตที่เป็นตัวละครธาตุตามได้นะครับที่ผมแนะนำในไกด์เนาะนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือจะมี skill แรงขึ้นด้วยนะครับสำหรับตู้นี้เนาะก็เป็นตู้ที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้การสถานะเนี่ยมันจะไร้ค่าก็เถอะนะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ใหม่เนาะก็คลิปนี้ก็อาจจะอัปเดตแค่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันมีแค่แป๊บเดียวเนาะนะครับต่อไปก็จะเป็นอีเวนต์ rank นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น rank เหมือนเดิมเลยนะครับบอสก็เป็นตัวละครธาตุแสงนั่นเองนะครับ ก็ นะก็แน่นอนนะครับมี story ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดเก็บ rank มาแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปเก็บกันด้วยนะครับนะก็ trick นะครับ trick ของบอสก็คือบอสมันจะเป็น The Eye อีกแล้วเหรอคือบอสตัวเนี้ยคือมันเป็น ตัวละครที่แบบว่า เป็นบอสที่แบบว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าบอสThe Eye เนี่ยคือมันมี <laughs> เรียกว่าไงดีอะท่านผู้ชมคือมันมีแบบ มีล้างสถานะนะครับแล้วก็ rank รอบที่แล้วนะครับที่เป็นบอส The Eye นะครับโคตรเกลียดเลยนะครับก็คือมันมีทั้ง มีไฟไหม้ใช่ไหมตอนแรกนะครับคือผมก็ไม่ชอบมันเลยนะครับสำหรับบอสตัวนี้เนาะอ่ะก็บอสตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็1นะครับสามารถล้างสถานะให้กับตัวเองนะครับถ้ามันคำรามนะครับถ้าคำรามเสร็จทีนึงปุ๊บก็คือมันจะมีล้างสถานะนะครับที่อยู่บนหัวเรานะครับแล้วก็หัวของมันนะครับนะแล้วก็ มีการโจมตีนะครับที่เป็นตาบอดด้วยนะครับอยู่ทั้งหมดกี่ skill ไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าเขาระบุไว้ว่าบอสมีตาบอดนะครับนะด้วยการโจมตีของมันนั่นเองนะครับถามว่าตาบอดมันทำอะไรได้ไหมมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับสำหรับใน Dungeon Rank เนาะถ้าเป็นพวกสถานะพวกแบบพวกพิษ ไฟฟ้าช็อต หรือว่าเป็นพวกไฟไหม้หรือว่าไอ้พวกสถานะที่ทำ damage ต่อเราพวกเนี้ยคือมันจะเป็นสถานะที่เรียกว่าต้องมีกันนะครับถ้าไม่มีกันนะครับการเร่ง rank ครั้งเนี้ยคือมันจะเร่งยากมากๆนะครับก็บอสตัวนี้มีตาบอดนะครับก็เหมือนกับ rank ไหนนะ rank ที่แล้วมั้ง ไม่เหมือนกับ rank 2รอบที่แล้วนะครับที่มันมีตาบอดเนาะก็คือบอสมันจะเป็นปลานั่นเองนะครับก็การอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปดูเรื่องของไอ้นี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มีการอัปเดตเวอร์ชันด้วยนะครับก็พรุ่งนี้อย่าลืมไปอัปเดตด้วยนะครับนะก็ไปอัปเดตใน Google Play Store นะครับ อันนี้ก็เป็นวัน April Fool Day นะครับ ก็ใครที่รับของรางวัลเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนะครับนะ คือมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเกราะใหม่เนาะ ก็เพิ่มเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับ อัปเดตเวอร์ชันนะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับนะ ไม่มีแล้วเนาะ โอเคครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขอถามความคิดเห็นของท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับสำหรับตู้เนี้ย คือท่านผู้ชมคิดว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่า ถ้าหลุด rate ก็ชี้หายได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้คือเพชรของผมอะ ไม่เหลือเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าไปฟาร์มเว้นมา คือตอนนี้เพชรก็ขึ้น100เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปรีบตัดต่อนะครับ เพราะว่าคนตัดต่อผมไม่อยู่นะครับ ช่วงนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ติดตามนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับ ของเกม SAOMD เอาไว้ได้นะครับ แล้วก็การทำไกด์นะครับของเกมนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม บ๊ายบายจ้า บาย